ครับที่น่าสนใจนะเขาเปลี่ยน นะจากยุวชนแดงจากเป็นเสื้อแดงคราวนี้เขาเปลี่ยนมาเป็นเสื้อส้ม ใช้เด็กและเยาวชนเป็นเครื่องมือแต่เสื้อแดงเนี่ย เป็นกลุ่มชาวบ้านฮะ ที่โดยส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีการศึกษาเท่าไหร่ที่ไปใช้ความรุนแรง นะครับต่อมาก็ใช้เด็ก ที่ขาดการศึกษา ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองชั้นสูงแล้วสุดท้ายปลายทางเด็กเหล่านี้แกนนำเหล่านี้ นะครับไม่ว่าจะเป็นจีน ไม่ว่าประเทศใดๆที่นำหลักคิดนี้ไปใช้สุดท้ายแกนนำทั้งหมดถูกประหารชีวิต สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว วิหคนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ นะก็เป็นเรื่องราว นะกลยุทธ์ทางการเมืองฮะที่มีการปลุกเสื้อแดงเสื้อส้มขึ้นมานะครับในการต่อสู้ทางการเมือง ไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะครับแล้วเข้าสู่กระบวนการวิเคราะห์แล้วเข้าสู่กระบวนการสังเคราะห์กัน
ขอความกรุณาพี่น้องครับ อย่าเพิ่งถอดใจ อย่าเพิ่งท้อแท้ว่าจะชนะเมื่อไหร่ ว่าบ้านเมืองมันจะสงบเมื่อไหร่ ไม่มีทางครับพี่น้องครับ ถ้าเหตุการณ์จะเป็นอย่างอยู่ทุกวันนี้ครับ ไม่มีทาง จะจบลงจะสงบลงต่อเมื่อพวกเราจับมือกันแล้วจับอาวุธลุกขึ้นสู้กับพวกมัน
รัฐธรรมนูญปี หกสิบ ที่รัฐบาลคณะรัฐประหารที่เป็นทรราชเนี่ยเขียนขึ้นมาเนี่ยมันมอบอำนาจให้อนุญาตให้กษัตริย์เนี่ยใช้อำนาจได้ตามอัธยาศัยเลยไม่ว่ากษัตริย์จะแต่งตั้งใครขึ้นมาเป็นสวไม่ว่ากษัตริย์จะแต่งตั้งคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนอะไรก็ตามกษัตริย์เนี่ยสามารถใช้อำนาจได้ตามทำให้ตัวเองเท่าเทียมกับกฎหมายเลย นั่นแปลว่าต่อให้คุณจะยื่นร่างยกเลิกหนึ่งหนึ่งสองสุดท้ายก็ต้องผ่านมัน
เราคงได้เห็น นะครับเรื่องของการเคลื่อนไหวกลุ่มที่เรียกว่า Red Guard นะครับหรือกลุ่มเสื้อแดงนะในสมัยก่อน ที่เริ่มต้นจากกลุ่มของชูวิทย์นะต่อมาก็พัฒนานะฮะมาเป็นกลุ่ม Red Guard ที่มีกลุ่มเสื้อแดงมีการเคลื่อนไหวมีโกตี นะฮะ ซึ่งมีการเคลื่อนไหวทางการเมืองนะตั้งสถานีวิทยุ นะฮะเรดการ์ดขึ้นมานะครับ และสถานีวิทยุเรดการ์ดเนี่ยมันมาจากไหนนะมันมาจากยุวชนแดงนะครับหรือหงเหวยปิง นะฮะ เป็นขบวนการทางสังคมกึ่งทหารของนักศึกษาเยาวชนที่ปลุกระดมโดยเหมาเจ๋อตุง ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยเก้า นะครับและปี สองพันห้าร้อยสิบ ระหว่างการปฏิวัติวัฒนธรรมนะ ตามที่ผู้นำยุวชนแดง ได้มีเป้าหมายของขบวนการนะครับโดยท่านเหมาได้กำหนดอนาคตของเราในฐานะ องค์กรยุวชนนัก ปฏิวัติติดอาวุธนะครับดังนั้นประธานเหมาเป็นประธาน ผู้บัญชาการทหารสูงสุดของฝ่ายเรานะคือเป็นการ พูดนะครับแต่พบการต่อต้านนะแม้ว่าจะมีการพบต่อต้านมาเนิ่นๆยุวชนแดงได้รับการสนับสนุน อย่างส่วนตัวจากเหมา ขบวนการได้เติบโตอย่างรวดเร็วและเหมาได้ใช้กลุ่มนี้เป็นการโฆษณาชวนเชื่อ นะครับและบรรลุเป้าหมายเช่นทำลายสัญลักษณ์ของจีนในอดีตก่อนยุค คอมมิวนิสต์นะครับรวมถึงศิลปะวัตถุโบราณและสุสานของบุคคลสำคัญของจีนยิ่งไปกว่านั้นรัฐบาลได้ปล่อยให้ ยุวชนจีนทำตามใจ และยังได้อนุญาตให้ยุวชนจีนทำร้ายบุคคลที่มองว่า เป็นพวกที่ ไม่เห็นด้วยนะครับขบวนการที่ขยายตัวอย่างรวดเร็วนะฮะได้ เกิดความขัดแย้งกับกลุ่มผู้มีอำนาจและคุกคามความมั่นคงของประชาชนมากขึ้นเรื่อยๆ จนรัฐบาลได้พยายามที่จะหาวิธีในการควบคุม ยุวชนแดงนะครับกลุ่มยุวชนแดงยังได้รับความลำบากจากการต่อสู้เช่นเดียวกับการพัฒนา ในท่ามกลางหมู่ของพวกเขาในช่วงปลายปี หนึ่งพัน เก้าร้อยหกสิบสี่ ขอไปฮะคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด กลุ่มขบวนการ อย่างเป็นทางการก็ได้ลบเลือนหายไปสุดท้ายก็โดนประหารชีวิตทั้งหมด ในเชิงงานสังเคราะห์แล้วเนี่ยเราจะเห็นว่ากลุ่มคนเสื้อแดงเนี่ยนะได้มีการเคลื่อนไหวอย่างเป็นทางการในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีการพยายามสร้างคะแนนกลุ่มวัยรุ่นขึ้นมาโดยมีการสนับสนุนชูวิทย์ นะฮะเป็นกลุ่มวัยรุ่น นะฮะกลุ่มวัยรุ่นชอบมากในยุคหนึ่งชอบชูวิทย์มาก ตอนนี้ชูวิทย์ก็ถูกนำมาใช้อีกครั้งในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองสุดท้ายชูวิทย์ก็ไปสนับสนุนเศรษฐาเพื่อไทยไปสนับสนุนก้าวไกลซึ่งผมเรียนหุ้นส่วนมาแบบนี้โดยตลอดนะครับว่าการเดินกลยุทธ์ของชูวิทย์มีวัตถุประสงค์และมีเป้าหมาย เกม ตอนนี้นะครับที่น่าสนใจนะเขาเปลี่ยน นะจากยุวชนแดงจากเป็นเสื้อแดงคราวนี้เขาเปลี่ยนมาเป็นเสื้อส้ม ใช้เด็กและเยาวชนเป็นเครื่องมือแต่เสื้อแดงเนี่ย เป็นกลุ่มชาวบ้านฮะ ที่โดยส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีการศึกษาเท่าไหร่ที่ไปใช้ความรุนแรง นะครับต่อมาก็ใช้เด็ก ที่ขาดการศึกษา ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองชั้นสูงแล้วสุดท้ายปลายทางเด็กเหล่านี้แกนนำเหล่านี้ นะครับไม่ว่าจะเป็นจีน ไม่ว่าประเทศใดๆที่นำหลักคิดนี้ไปใช้สุดท้ายแกนนำทั้งหมดถูกประหารชีวิต นะครับคราวนี้ ถูกกลับมาใช้อีกครั้ง นะครับโดยใช้หลักทฤษฎีเลดการ์ดเหมือนเดิมยุวชนแดงเหมือนเดิม นะฮะใช้ความรุนแรงเหมือนเดิม กดขี่ข่มเหงข่มขู่นะฮะติดอาวุธก่อการร้ายเหมือนเดิมกระบวนการแนวคิดเหมือนเดิม นะฮะถึงขั้น บุกเข้าไปยังพระบรมมหาราชวัง นะก็ใช้กลุ่มเลดการ์ด เป็นเครื่องมือในการสร้างสถานการณ์แน่นอนฮะคนเดินศึกษาหรือกลยุทธ์เนี่ยจะต้องเป็น เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองนะต้องเข้าใจเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองพอสมควรล่ะ จึงสามารถที่จะนำหลักคิดนี้ เข้าสู่กระบวนการเคลื่อนไหวทางการเมือง เข้าสู่กระบวนการเปลี่ยนแปลงและแย่งชิงอำนาจอย่างไรก็ตามในเชิงงานสังเคราะห์ผมเรียนย้ำนะฮะสุดท้ายปลายทางกลุ่มขบวนการทั้งกลุ่มขบวนการเรดการ์ดทั้งหมด ที่อยู่ในประเทศจีนและหนีไม่พ้นในประเทศไทย มีสองทางเลือกฮะไม่หนีก็ติดคุกนั่นเอง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ทีฆายุโก โห ตุล มหาวชิราลงกรณ์ ปวงชาวไทยถวายพระพรวรางกูล ทะเลิงทวัน สืบราชไอศูนย์เจิดจำรูนพระเจ้าแผ่นดินสินครา แผ่นดินไทย ในรัชกาลที่สิบ ทรง อุทิศ เพื่อปวงประชาสืบสารงานพระราชบิดาขอพระสยามเทวาคุ้มครองพระองค์ แผ่นดินไทยมีความศักดิ์สิทธิ์ฤทธา มีใจเมืองเป็นศูนย์พลังแห่งความรุ่งเรือง มีพระหลักเมืองและสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง คุ้มครองปกปักรักษา แต่แผ่นดินก็ต้องมีพระผู้นั่งเมืองด้วยผู้มีบุญญาธิการมาผ่านพิภพเป็นพระเจ้าแผ่นดิน ที่ได้ผ่านการพระราชพิธีบรมราชาภิเษกครบพลังศักดิ์สิทธิ์ฤทธา เป็นพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดี ศรีสินมหาวชิราลงกรณ์ มหิศรภูมิพลราชวรางกูลกิติสิริสมบูรณ์อดุลยเดชสยามินทราธิเบศรราชวโรดมบรมนาถบพิตรพระวชิระเกล้าเจ้าอยู่หัว ขอเดชะพระทรงเป็นพระมิ่งขวัญ พระบุญญาธิการดังร่มโพธิ์ใหญ่ พระบารมี นำชาติพ้นภัยราษฎรเดือดร้อนณแห่งหนใดทรงรีบช่วยด้วยพระเมตตา ทรงเป็นกษัตริย์จอมทัพเกรียงไกร ทรงเป็นกษัตริย์นำราชให้จิตอาสา ทรงเป็นกษัตริย์ ดวงใจของไทยประชา ทรงเป็นกษัตริย์ที่รักนคราเหนือยิ่งสิ่งใด สารงานพระราชบิดาขอพระสยามเทวาคุ้มครองพระองค์ ขอรัชกาลที่สิบทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน